ขอเสียงปรบมือให้น้องคิมเบอร์ลี่ด้วยค่ะ Kimmy สวัสดีค่ะ คือไม่เคยเจอกันในบทบาทอย่างนี้ ก็เลยต้องเรียบร้อย ปกติเจอกันแต่ในกองละคร คุณคิม สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณคิมค่ะ คิดถึงนะคะ ทำไมไม่มีเครื่องขยายเสียงคิดถึงน้องคิมนะคะ
คิดถึงน้องอีนี่เหมือนกัน
น้องอีนี่กับน้อง Kimmy เสร็จๆแบ๊วๆกันตรงนี้ วันนี้ดูเรียบร้อยนะคะ เลยยังไม่กล้าโพสต์คลิปเลย ก็แต่ว่าให้งานเสร็จสิ้นก่อนเลยเดี๋ยวไปโพสต์คลิปเนาะ <laughs> เพราะเดี๋ยวจะเห็นอะไรบางอย่างของน้อง Kimmy แอปมากเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะสามอาชีพเมื่อกี้ที่เห็นแล้ว ในภาพยนตร์โฆษณาถามแฟนๆแล้วก็แขกผู้มีเกียรติในนี้ว่าสามอาชีพที่วิจัยมาแล้วว่าเสียดสีกว่าที่คิดเสียดสีมากที่สุดใช้กับคือเวลาใช้การเดินมากที่สุดอาชีพแรกคือ ฮะ แอร์ ลูกเรือเนอะแอร์โฮสเตสเนอะมันยังแอร์ออกมาอีกก็ไม่รู้แอร์อะไรไงอาชีพแรกคือ อาชีพที่สองคือ พนักงานออฟฟิศหรือเลขาหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในออฟฟิศนะคะและอาชีพที่สามคือ นักนางแบบถูกต้องและอะไรที่อยู่ในวงการบันเทิงต่างๆเนี่ยนะคะเราก็จะเคลื่อนไหวเยอะมากหัวเราะทำไมคะ <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องคิมรับดอกไม้สวยๆจากผู้บริหารของเราก่อนนะคะช่วงนี้ขอเชิญคุณจุนมิสุธานิค่ะรองประธานส่วนการตลาดธุรกิจสินค้าอุปโภคนะคะมอบดอกไม้กับน้องคิมค่ะเชิญค่ะ ปรบมือดังๆสิคะรออะไร ดีมากค่ะ ได้รับช่อดอกไม้เป็นกำลังใจจากผู้บริหารนะคะขอบคุณคุณจุนมิสุธานิค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องคิมนะคะแล้วก็คุณหมอท่านหนึ่งนะคะว่าทำไม Laurier ถึงต้องค้นคว้าวิจัยใส่ใจรายละเอียดของผู้หญิงขนาดนี้นะคะจนเป็น Laurier Super Gentle Plus ค่ะน้องคิมทำไมหันหน้าไปทางอื่น <laughs> ทำไมถึงเลี่ยงที่จะไม่มองหน้าพี่ล่ะคะ
เปล่าค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีไม่มีอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแบบเจาะลึกเลยเนาะเราจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ค่ะเอาเลยค่ะ
นะคะน้องคิมขอเชิญหมอเอิงค่ะแพทย์หญิงอังวราธีระตันติกานนท์ค่ะเชิญหมอเอิงนะคะสวัสดีค่ะเอิง คุณหน้าคุณตากันหมด happy จังเลยเชิญนั่งค่ะ Kimmy จะนั่งเมื่อไหร่คะ มาหนูนั่งตรงกลาง แล้วหมอเอิงนั่งตรงไหนเออพี่นั่งตรงนี้
นั่งได้แล้วนะคะโอเคค่ะ
ขอถามหมอเอิงก่อนดีกว่า
ค่ะ
คุยกับเอิงก่อนดีกว่าเนาะ ว่า ผู้หญิงมีจุดอ่อนคือจุดสัมผัสจุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยคือควรจะมีวิธีดูแลอย่างถูกต้องยังไงอะคะ
คือจริงๆมัน
เอาจริง
เราจะพูดว่ายังไงดีคะคืออย่างที่บอกว่าจุดซ่อนเร้นนะแล้วยิ่งช่วงวันนั้นของเดือนเนี่ยคือก่อนก่อนหน้าที่จะมีช่วงประจำเดือนก็อาจจะมีในเรื่องของความอับชื้นอยู่แล้วและยิ่งพอมีประจำเดือนในเรื่องของความอับชื้นก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นการดูแลเอิงว่าเน้นเรื่องของความสะอาดอย่างแรกเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของการเลือกผ้าอนามัยก็สำคัญเพราะว่าอย่างที่เราดูกันไปตั้งแต่เปิดรายการเปิดงานนี้ค่ะก็คือเอ่อสิ่งที่สัมผัสกับผิวของเราโดยตรงคือผ้าอนามัย
ๆค่ะ
เวลาช่วงนั้นของเดือนเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกที่มันนุ่มละมุนแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองจะดีที่สุด
คือเราควรจะดูถึงแม้ว่าจะเป็นจุดซ่อนเร้นที่ไม่ได้ที่ไม่ได้อยู่ข้างนอกร่างกายแต่เราต้องดูแลให้ดีที่สุดเหมือนผิวหน้าผิว่กายของเราเอาถามน้องคิมบ้างวันนั้นของเดือนต้องมาทุกเดือนนะ
ใช ค่ะ
น้องคิมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วสำหรับคิมเนี่ยจะรู้สึกหงุดหงิดก่อนนะ ถ้าเกิดว่า หงุดหงิดแล้วก็ยังทานเก่งด้วย
โอ้ใช่อันนี้เนาะ
ทุก ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย
หมอเอิงเป็นไหมคะ
เป็นมากค่ะช่วงนี้สงสัยสงสัยประจำเดือนกำลังจะมาเหมือนกัน
ทานเหมือนเป็น ทานเหมือนเป็นอัลไซเมอร์อ่ะเอ๊ะกินไปหรือยังกินอีกกินแล้วกินอีกนี่เนาะ
ใช่ค่ะยิ่งยิ่งถ้าเกิดว่าแบบต้องทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวด้วย
อ๋อ จ้ะ
ทั้งปวดท้องทั้งไม่สบายตัวแล้วยังไม่มีเวลาเปลี่ยนอีกมันก็เลยแบบ
อ๋อน้องคิมปวดท้องด้วย
ปวดด้วยอะค่ะ
โอ้ เพราะว่าบางคนก็จะมีแบบปวดกับไม่ปวดเนาะคนที่ปวดก็จะปวดทุกเดือนเลยอย่างงี้ก็จะหงุดหงิด
ใช่
ใช่
แต่พี่ไม่เคยเห็นคิมหงุดหงิดเลยนะเออพี่จับไม่ได้เลยว่าวันไหนคือวันนั้นของเดือนของคิมเลยอ่ะเออแต่ก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวอย่างนี้ไปก่อน เอามาคุมไว้อืมแล้วคิมมีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างทุกวันนี้ทำอะไรบ้างเผื่อแฟนๆเขาดูอยู่
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะออกกำลังกายอะค่ะพี่อ้นไปเต้นซุมบ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
จ้ะ คือปีนี้คิมเต้นไปสองครั้งเอง
ไม่ค่ะก็จะออกกำลังกายดูแลตัวเองเป็นสม่ำเสมออยู่แล้ว
เห็นไปฟิตเนสด้วย
ไปฟิตเนสค่ะหรือไม่ก็ออกกำลังกายที่บ้านก็จะทำพวก
เนาะ เออ
cardio อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำแบบชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้วก็ทานผักผลไม้เยอะๆทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะแต่ว่าสำหรับคิมเนี่ยคิมจะเลือกทุกๆอย่างที่อ่อนโยนต่อร่างกายของเรา
จ้ะ อืมเนาะต้องดูแลตัวเองนะคะหมอเอิงก็ดูแลอย่างนั้นเหมือนกันเนาะต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะเพราะว่า คือช่วงประจำเดือนมาอย่างที่น้องคิมบอกนะคะคือนอกจากจะกินจุบจิบแล้วน้ำหนักขึ้นแล้วเรื่องอารมณ์ก็เกี่ยวนะพี่อ้น
ใช่ใช่ใช่
เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาตลอดเวลากลัวมากจริงๆแล้วอะ
คือ ประเด็นคือว่ายังไม่มีประจำเดือนก็เหวี่ยงอยู่แล้วนะนึกออกมาก็เป็นหงุดหงิด
อันนั้นยังไม่เป็นอาจจะเป็นแค่พี่อ้นคนเดียว
เออหรือพี่เป็นคนเดียวเหรอน้องเป็นมะไม่เป็นพี่เป็นคนเดียวเนาะพี่เป็นมะพูดสิ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเนาะตกลงสรุปไม่เป็น
ไม่เป็นพี่อ้นอยากขู่เข็นบอกเลยว่าอยากขู่เข็นน้องคิม
อย่าขู่เข็นถามหมอเอิงนิดนึงการเสียดสีหรือว่าอะไรระคายเคืองอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันแหมมันเกิดจากหลักๆแล้วมันคือผ้าอนามัยที่
คือใช่
ที่เราเลือกไม่ถูกต้องเลยใช่ไหมคะ
คือผ้าอนามัยด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอาจริงๆง่ายๆเลยคือเลือดประจำเดือนก็มีส่วนที่ทำให้เกิดการเสียดสีเหมือนกันอย่างที่น้องคิมบอกบางทีแบบถ่ายละครนานไม่มีเวลาเปลี่ยนผ้าอนามัย พี เอช จะแตกต่างจากแบบ พี เอช อื่นๆมันจะมีความเป็นกรดเป็นด่างสูงกว่าเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ใช่ค่ะอย่างที่สองที่สำคัญก็คือเรื่องของผ้าอนามัยนี่แหละเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีคือกิจวัตรประจำวันบางทีอย่างเล่นละครหรือว่า
ใช
พนัก่งานออฟฟิศอะไรเงี้ยมันเลี่ยงไม่ได้กับการแต่งตัวกระโปรงศอกเข้ารูป
อ่านี่ไง
ชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นผ้าอนามัยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ใช่
แล้วนอกจากเรื่องเสียดสีแล้วเนี่ยนะคะยังมีสาเหตุของการระคายเคืองหลักๆนี่คืออะไรอะคะเออ
ค่ะ อย่างที่เอิงบอกอะค่ะอย่างแรกก็คือต้องแบ่งเป็นกิจวัตรประจำวันต่างๆที่เราทำอย่างพี่โอนชอบเต้นเอาเต้นอะไรนะคะ
เออ ซุมบ้า
ซุมบ้า
อยู่ไม่อยู่ไม่สุขกลางคืนก็ไม่หลับขึ้นมานับท่าเต้นอยู่นั่นแหละโอ้
เนี่ยกิจวัตรประจำวันอย่างแรกก็เกี่ยวอะเต้นซุมบ้าหรือว่าปั่นจักรยาน
โอ้ย
ค่ะ
ปั่นจักรยานนี่ปวด
กระแทกกระทั้นอันนี้ก็เกี่ยวอย่างแรกกิจวัตรประจำวันอย่างที่สองคือเรื่องการแต่งตัวบางคนชอบใส่กางเกง disco pants เอวสูงถึงนี่รัดติ้วมากอันนี้เวลาเดินก็จะเสียดสีแต่ว่าช่วงที่มีประจำเดือนก็อย่างที่บอกสำคัญที่สุดคือผ้าอนามัย
เนาะ
ค่ะ
อันนี้ที่ต้องเน้นกันเลยอ่ะ
ใช
น้องคิมเคยไหมคะเคยเคยมีอาการระคายเคืองอะไรอย่างบ้างไหม
่
มีมีค่ะอย่างก่อนหน้าเนี้ยคืออย่างที่บอกอะค่ะว่าเวลาเราถ่ายละครเนี่ยโอ้โหพี่อ้นก็เห็น
จาก
ถ่ายวันละยี่สิบกว่าฉากคือต้องวิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ละฉากก็แบบต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ
แล้ว ที่ที่ไปเปลี่ยนกับที่ถ่ายก็ไกลมากเลยนะ
โอ้
เราก็ต้องไปเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องใช้การวิ่งเยอะเดินเยอะมันก็เลยเกิดการเสียดสีแล้วก็ระคายเคืองบางทีนี่เป็นเป็นถึงขั้นแพ้เลยนะคะก็เป็นได้
เออแพ้อันเนี้ย
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวเราแล้วก็
เออ
ลดสัมผัสได้ถึงหนึ่งในสามอย่าง Laurier Super Gentle Plus ค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็แนะนำเลยค่ะเพราะว่าคิมเองก็ทดลองด้วยตัวเองแล้วตอนนี้รู้สึกมั่นใจแล้วก็สบายขึ้นมาก
นี่ต้อง เหมาะกับทุกสาขาอาชีพเลยเนาะ
ๆใช่
หมอเอิงได้ลองบ้างไหมคะ
ได้ลองจริงๆเป็นแฟนเป็นแฟน
ได้ลอง
Laurier อยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อตั้งแต่
ได้ลองตั้งแต่รุ่นแรกๆอะค่ะพี่อ้น
รุ่นแรก <laughs> เออเหมือนกันเลยอะต้องเราต้องรุ่นแรกๆแต่ว่านี่เรารุ่นรุ่นหลังแล้วเหรอ
ค่ะ คือหลังๆพัฒนาการของผ้าอนามัยต้องยอมรับว่ามันดีขึ้นมากจริงๆนะพี่อ้น้เมื่อก่อนก็จะมีขนาดเดียวตอนนี้ตอนนี้บางออกมาบางเฉียบความยาวมีหลากหลายให้เลือก
โอ ใช่ แต่ก่อนนะที่พี่ใช้ตั้งแต่สมัยยังไม่มีปีกหนูเกิดมาตอนมีปีกแล้วใช่ไหม
เกิดมาตอนมีปีกแล้ว
ค่ะน้อง
พี่อ้นขอโทษจริงๆเอิงก็มีปีกแล้วเหมือนกัน
อุ้ยตายแล้วโอ้พี่เป็นแฟนเขาตั้งแต่ยังไม่มียังไม่มีไขว้เข้าไปเลยอ่ะแสดงว่าเป็นแฟนยืนยาวมาเอาถามหมอเอิงจริงๆเอาอีกทีย้ำนิดนึงนะคะวิธีการเลือกผ้าอนามัยเอาจริงๆสาวๆบางทีเขาเขาเลือกไม่ถูกนะอันไหนมันจะเหมาะกับเราแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะเอิง
คืออย่างแรกเอิงว่าเลือกที่เหมาะกับกิจวัตรประจำวันของเราก่อนอันดับแรกที่เราใส่แล้วไม่ระคายเคืองอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าบางทีคือเราไม่ได้แพ้เราบอกว่าเราแพ้ผ้าอนามัยแต่จริงๆเราไม่รู้จริงๆว่าเราแพ้ผ้าอนามัยหรือว่าเราแพ้กาวหรือเราแพ้อะไรที่เป็นส่วนประกอบของผ้าอนามัยอันนี้ค่ะต้องดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่แพ้อาจจะมาจากการเสียดสีอย่างที่ทั้งพี่อ้นแล้วก็คิมบอกนะคะว่าคือบางทีใช้ไปเยอะๆเนี่ยคือไม่เปลี่ยนบ้างแหละหรือว่าผิวหน้าสัมผัสมันไม่อ่อนโยนเป็นตั้งแต่รุ่นกระดาษรุ่นอะไร
ค่ะ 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 โอ้โอ้โอ้
ที่สัมภาษณ์กันเป็นรุ่นพลาสติก
พลาสติกโอ้
อะไรอย่างนั้นนะคะอันนี้ก็ทำให้เกิดการเสียดสีเป็นสาเหตุหลักเหมือนกันเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของการเลือกผ้าอนามัยให้เหมาะกับชีวิตประจำวันแล้วอย่างที่อยากจะเน้นก็คือผิวสัมผัสต้องอ่อนโยน
เนาะ
แล้วก็เรียกว่าไม่เกิดไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองเพราะว่าอย่าลืมว่าผ้าอนามัยเนี่ยผิวสัมผัสเป็นอย่างแรกที่สัมผัสกับผิวโดยตรง
จริงๆใช่
และต้องสัมผัสทุกเดือน ค่ะ
ทุกเดือนเดือนละครั้งแล้วก็บางคนมีหลายวันด้วยเพราะฉะนั้นคิดดูว่าเราจะสัมผัสมากขนาดไหน
ทุกคนมีหลายวันพี่อ้นมีวันเดียวเหรอคะ
อ๋อเปล่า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 พี่ก็มีเป็นมีหลายวันเหมือนกันแล้วก็จะบอกว่ามีน้อยวันเดี๋ยวเขาจะไม่วัยรุ่นมีหลายวันอยู่เป็นสัปดาห์
อ๋อค่ะ
กรอกตาไปมา
ไม่ใช่ละ
น้องคิมล่ะคะได้ลองใช้ Laurier Super Gentle Plus แล้วรู้สึกยังไงบ้างเอาแบบความรู้สึกจริงของเราเลย
ค่ะคิมรู้สึกว่าตอบโจทย์คิมในอาชีพของคิมด้วยแล้วคิมเป็นคนที่แพ้ง่ายด้วยก็เลยต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิว
ค่ะ
ลดถึงการสัมผัสได้ถึงหนึ่งในสามนี่ก็คือว่าแบบสุดยอดมากๆเราใช้แล้วรู้สึก happy มากแล้วก็ยิ่งได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยให้กับแบรนด์นี้ก็รู้สึกดีใจมากขึ้นด้วย
เออ เนาะเซ็นไปกี่ปีสิ
ปีเดียว
คุณคะไม่ต้องตอบก็ได้ อันนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ค่ะแอบหลอกถามน้อง
ไปต่อไปก็ได้
ต้องเซ็นต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า
อ่า
โอ้ดีใจกับน้องนะ ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Laurier Super Gentle Plus เพราะว่า เออจริง ๆ อยากจะเป็นคู่น้องเลยอะ <laughs> เออว่าไงอะ
ขายตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
เอออาจจะเป็นแคมเปญเบาๆสามสาวสามี
สาวก็ก็ด
สาวดึงเอิงเข้ามา
ก็ดีที่สุดเลยค่ะจุดนี้
มีหมอมาแล้วก็มีนางเอก มี
พิธีกรค่ะ
comedian comedian ว่าอย่างนั้นเรารู้สึกสบายเนาะคือแล้วเราก็เราเราก็เลยอยากจะบอกกับ แฟนคลับของเราบอกแฟนๆที่มาในวันนี้ว่ามันเบานุ่มสบายจริง ๆอยากให้ลองอ่ะไหนลองพูดกับเขาซิที่เขาถือป้ายอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
เธอ
ค่ะ อยากจะแนะนำให้สาวๆ ได้ลองใช้กันนะคะ Laurier Super Gentle Plus ค่ะ อันนี้คือตอบโจทย์ได้อย่างแบบ ที่สุดแล้วอะค่ะสำหรับคิมก็คิมก็ได้ลองมาแล้วด้วย
โอ
ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวมากๆค่ะ
้
ก็ขนาดกระเป๋ารองเท้าเรายังซื้อได้เลยค่ะทำไมเราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพเรา แล้วก็ดูแลผิวเราไม่ได้ล่ะคะใช่ไหม
โอ้สุดยอดไปเลย
ต้องใช้ค่ะ
ต้องใช้เนาะต้องลองนะคะฝากทุกๆคนไว้ตรงนี้ด้วย เอาล่ะ สุดท้ายแล้วให้หมอเอิงฝากอะไรหน่อยค่ะ
เรื่องของการดูแลตัวเองของผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องจริงๆเริ่มจากภายในสู่ภายนอกก่อนเลยคือร่างกายอย่างพี่อ้นก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอใช่ไหมคะน้องคิมก็เหมือนกันเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
แล้วก็ที่อยากจะย้ำไว้คือเรื่องของความสะอาดจุดซ่อนเร้นเวลามีประจำเดือนก็ควรจะหมั่นคือนอกจากเรื่องของการเลือกผ้าอนามัยเรื่องของผิวสัมผัสที่อ่อนโยนแล้วเรื่องของความสะอาดควรจะหมั่นเปลี่ยนทุก สามถึงสี่ ชั่วโมงคือเข้าใจว่าบางคนเนี่ยไม่มีเวลาจริงๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าได้ใช้ Laurier Super Gentle Plus แล้วเนี่ยหนึ่งในสามเท่านั้นที่น้องคิมบอกอย่างที่คุณแอ้บอกนะคะหนึ่งในสามเพราะฉะนั้นอาจจะมีหลงลืมไปได้บ้าง เพราะว่าคือบางทีเราไม่มีเวลา แต่ว่าให้ Laurier Super Gentle Plus ดูแลเราก็จะสบายใจ ลากไปได้อีกหลายชั่วโมงหน่อย
สบายตัวด้วย
เหมาะกับอาชีพทุกๆอาชีพเลยอย่างในในภาพยนตร์โฆษณาใช่ไหมคะถ้าหนูถ่ายกี่วันนะคะ
อันนี้ตอบได้ไหม
ได้ค่ะถ่ายกี่
ที่ที่ไม่ได้คิมก็ได้ตอบไปแล้วคิมบอก
เออ ถ่ายหลายวันนะหนูเออ
ตอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายแค่วันเดียวค่ะถ่ายวันเดียวสนุกมากค่ะ
สนุก สนุกไหมคะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายอาชีพเลย
ถ่ายรวดเร็วมากด้วย แล้วก็พี่ๆทีมงานก็น่ารักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เต้นทำอะไรแบบว่า
เนาะ สนุกสนาน
ฟรีสไตล์มาก
ตามสไตล์ของเรานะคะ
อืมใช่
ก็ติดตามได้นะคะน้องคิม เดี๋ยวจะมีละครด้วย เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ใช่กับพี่โอนอีกแล้ว
ใช่เราเล่นกันหลายเรื่องมากเลยค่ะหมอเอิงจนเป็นแบบว่าเออต้องติดตามเลยนะคะ เอาล่ะตอนนี้นะคะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ แต่น้องคิมยังอยู่กับเราขอบคุณหมอเอิงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพกันนะคะ เชิญหมอเอิงกับน้อง Kimmy ก่อนนะคะถ่ายภาพ